Hi ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่channel ของ Gamevil Thailand กับแอมอีกครั้งหนึ่งเนาะวันนี้เนี่ย แอมจะมาพูดถึงเกม Dragon Blaze Season 4 นะคะ ที่เพิ่งอัปเดตกันไปสดๆร้อนๆเลย และสำหรับวันนี้เนี่ย แอมก็ชวนแขกรับเชิญนะคะ คนพิเศษของเราเนาะเป็นสาวสวยคนเก่งนะคะ และเป็นถึงแอดมินกลุ่ม Dragon Blaze Thailand นะคะ ที่ทุกคนเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตากันเลยเนาะเดี๋ยวเราจะมา summon พี่เอกด้วยกันนะคะ อุ้ยพี่เอ๋มาไวมากเลยค่ะพี่เอ๋สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อยวันนี้พี่เอ๋มายังไงคะเนี่ย
นั่นสิคะนี่พี่มาที่นี่ได้ไง
เออ อุ้ย ค่ะพี่เอ๋สำหรับเมื่อกี้เนี่ยแอมได้เกริ่นๆไปเนาะว่าเราจะมาพูดถึงเกม Dragon Blaze Season 4 ที่เพิ่งอัปเดตกันไปนะคะแอมเลยอยากจะให้พี่เอ๋เนี่ยช่วย เล่าคร่าวๆเกี่ยวกับเกมนี้เนาะเผื่อว่ามีผู้เล่นใหม่เนี่ยเขาเข้ามาดาวน์โหลดเกมนี้แล้วก็อาจจะยังคำทางไม่ค่อยถูกทำไมต้องทำห้าคำโอเคคำทางไม่ค่อยถูกเนาะ ทีนี้พี่เอ๋อาจจะช่วยเขาได้นะคะอ่ะพี่เอ๋
อ๋อโอเคมาได้ค่ะก็คือว่าเกมเนี้ยนะคะใครที่แบบโหลดเกมนี้มาแล้วอ่ะอยากจะบอกว่ามาถูกทางมากเกมนี้นะ
ติ้ง โอเคถูกทาง
เกมเนี้ยมันเป็นเกมที่แบบว่าตัวละครน่ารักมุ้งมิ้งแบบเหมาะกับสายแบลอ่ะแล้วก็คือแบบต่อให้ไม่ใช่สายแบลเป็นสาย hardcore อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็แบบคือตอบโจทย์มาก
ตอบโจทย์ค่ะ
ข้างในเนี่ยแบบมันจะมีตัวละครให้เลือกหลากหลายอะตัวละครแต่ละตัวก็แบบจะมี character เฉพาะของตัวเองคือแบบตัวละครสวยมากภาพสวยแล้วก็แบบที่สำคัญคือเนื้อเรื่องดีมากน่าติดตามสุดๆคือแบบตอนแรกเนี่ยพี่ไม่ได้ตั้งใจจะเล่นเกมนี้
อ๋อ อืม ค่ะ
ค่ะเพื่อนแบบให้พี่มาเล่นเพราะว่าเขาจะเอา ruby จากการชวนเพื่อน
อ๋อโอเค
แล้วทีนี้พี่ก็ลองเล่นดูเล่นไปเล่นมามาถึงซีซั่น 4แล้วว่า
เดี๋ยว เราได้
ใช่
เป็นถึงแอดมินด้วยไงประเด็น
พี่ทำอะไรลงไป
ทำอะไรลงไปคะพี่เอ๋
ใช่เนี่ยแสดงว่าแบบเอ้ยเกมเนี้ยมันมีของนะอยากให้มาลองจริง
ใช่มีของนะคะ
ค่ะ ก็เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูข้างในเกมมันดีกว่าว่าจริงๆแล้วมันหน้าตาเป็นยังไงกันนะคะ
โอเคค่ะไปดูกันเลย
โอเค
อ่ะและตอนนี้เราก็มาอยู่กันนะคะในหน้าเกม Dragon Blaze เนาะชื่อว่า Song of the Star นะคะซีซั่นนี้เป็นชื่อที่สวยมากๆเลย
อืม ใช่เนี่ยดูสิแบบขนาดแค่หน้า loading อะยังไฮโซขนาดเนี้ยแบบ
อืม
เฮ้ยฉากสวยมากแล้วแบบมีตัวละครผ่านมีผีเสื้อบินผ่านโหยแบบอยากเล่นสุดๆอ่ะอืมเนี่ยเราเข้าไปดูข้างในกัน
มาก ผีเสื้อ ได้ค่ะ
ติ๊ง
ตัวอะไรวิ่งคะเนี่ย
ตัวละครตัวนักบวชค่ะวิ่งดุงนิ้งดุงนิ้ง
อ๋อนักบวชวิ่ง
นี่มาถึงหน้าสร้างตัวละครเนี่ยคือที่เขาให้ฟรีมาเนี่ยมันจะมี3ช่องก็คือสร้างได้3ตัวละครใช่ไหมนี่พี่ใจร้อนสร้างรอไว้ละ
อ่า
นี่ เดี๋ยวนะ จะให้ดูว่ามันมีทั้งหมด 6 อาชีพเนี่ย ก็คือมีนักบวช นักธนู
ค่ะ
นักรบ นักเวท โจร พาลาดิน
หกอาชีพ
ใช่ อันนี้เราสร้างพาลาดินไว้เรียบร้อย แล้วก็สร้างชื่อที่แบบเหมาะกับหน้าตาพาลาดินมาก
สุดยอดอ่ะชื่อว่าน้อง
ชื่อน้องมุ้งมิ้ง
มุ้งมิ้งโอเคพี่เอ๋คะพี่เอ๋แนะนำให้สร้างตัวอะไรบ้างดีตัวไหนเก่งๆอ่ะพี่เอ๋แนะนำได้ปะ
โอเค ถ้าเป็นตอนเนี้ยนะแบบพาลาดินกับพระอะไรเงี้ย
อืม
ก็เฟี้ยวนะ แบบไปได้ทุกที่อะไรเงี้ยไปได้ทั่ว
ไปได้ทุกที่นะ นะคะทริค
ๆนี่เข้ามาดูข้างในเนี่ย ก็จะเจอกับ NPC สาวสวยที่จะคอยช่วยแนะนำว่าเราต้องทำอะไรต้องไปไหน
อืม
นี่เดี๋ยวเรามาอวดของดีกว่า เราพาไปดูพรรคพวกก่อน
มา
นี่
อื้อหือ
เนี่ยจริงๆแล้วแบบมันมีพรรคพวกให้สะสมได้เยอะมากเลยนะ เนี่ยแบบ
โอ้
เยอะอะ มีหลายแมปอะไรอย่างเงี้ย มีหลายๆตัวที่แบบสวยงามฟุ้งฟริ้ง นี่ตัวนี้คุ้นๆไหม
ตัวเฮ้ยตัวนี้คุ้นมากเลยเหมือนเคยเห็นในเฟซอะค่ะ
ว้าย ว้าย
เหมือนแบบใครสักคนใส่ชุดนี้อะแอมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน
ว้าย ดูสิ ดูท่านางสิ ดุงดิงดุงดิงใครก็ไม่รู้ปล่อยนางไปนางไปนู่นละ
พี่เอ๋ปล่อยเบอร์โอเคไม่เป็นไรค่ะ โอเคใครไม่ โอเค
โอเค นี่ตัวนี้น่ารักกุ๊กกิ๊ก ก็นี่เดี๋ยวพาไปดูตัวละครสุดเทพ
อืมดาร์กโซเหรอคะ
เป็นใช่ เป็นความใฝ่ฝันของหลายๆคน
อืม
นี่เนี่ย
นี่คือตัวชื่ออะไรคะเนี่ยตัวนี้
มอร์กาน่าค่ะพามาดูคุณแม่
มอร์กาน่า
คุณแม่ดูสวยมาก นี่จิ้มให้นางกระดุกกระดิกได้ด้วยเนี่ย
อลัง
ท่าโจมตีธรรมดาแบบอลังมาก
อื ม
นี่ โอ้ มีท่าสาบแบบ
โอ้ย
เฮ้ย แบบสวยอ่ะสวยเวอร์จริงๆ
นี่แบบเหมือนวูดดี้เลยอะ
นี่ โหดร้ายดุดัน
ดู
อย่ามาหือกับคุณแม่นะคะ คุณแม่ไม่ชอบ
เขาเรียกว่าสวยสังหารนะคะพี่เอ๋
ใช่ โหดมาก โอเค เดี๋ยวพาไปดูตัวอื่น คือแบบ เนี่ย ยิ่งตัวหลังๆออกมาก็คือแบบ
ยิ่งเก่งเหรอ
จะบอกว่าไงใช่ใช่ แล้วแบบทั้งสวยทั้งเก่งอ่ะ
อ๋อ
น่าทำมาก อันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูแมปทั่วไปกันดีกว่า
โอเค
นี่ อันนี้เราจะพาไปผจญภัย เนี่ย แผนที่เนี่ย จริงๆมันก็กว้างใหญ่ไพศาลมาก แต่เรา
มาก
เพิ่งเริ่มเล่นไง ID เนี้ย มันก็แบบเพิ่งจะติดอยู่แค่นี้
อ๋อ
ถ้าแบบ
อืมมันจะมีเขียนบอกว่าเลเวลหนึ่งขึ้นไปเล่นตรงนี้ได้แล้วก็จะ
ใช่ ใช
up ขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเรา
่
up เวลใช่ไหมคะอื
ใช่แล้ว
ม
เนี่ย ถ้าเกิดเราผ่านไปเรื่อยๆเนี่ย แผนที่มันก็จะค่อยๆเปิดอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็อันนี้มันก็จะมีลูกศรแบบชี้บอกตลอดเลยว่าแบบ
อ๋อ
quest เนื้อเรื่องเราถึงตรงไหนแล้วอะไรเงี้ย อันนี้เดี๋ยวลองพาเข้าด่านสักด่านดู
อืม โอเค
ไม่มีเพื่อนเลยเสียใจ
<laughs> เสียจุย
อันนี้จะมีแบบว่าให้เลือกเพื่อนอัตโนมัติได้ด้วย มีผจญภัยอัตโนมัติ ผจญภัยอัตโนมัติเนี่ยก็คือแบบ ถ้าเรากดใช้อ่ะ มันจะแบบเปิดแผนที่ให้เราไปเรื่อยๆอ่ะ จากด่าน 1 2 3 4 5 อะไรเงี้ย
อ๋อ
ไล่มาแบบ เอ้ย สะดวกมากเกมเนี้ย
อ่าคือถ้าเราชนะมันก็จะเปิดไปเรื่อยๆอืมเรียกว่าเล่นวนไป
ไปเรื่อยๆ ใช่ๆแบบ ใช่สำหรับแบบคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลาเล่นอะไรเงี้ย
อืม
แบบอยากรู้เนื้อเรื่องอยากไปไกลแต่แบบเวลามีจำกัดอะไรเงี้ย
อ่าค่ะ
เปิด auto ให้มันวิ่งไป โอ้ยสะดวกมาก
อืมสะดวกมากทำงานอยู่เหรอคะพี่
ใช่ ใช่ เหมาะกับการแอบเล่นในเวลางานมาก
โอเค
ตายแล้วไม่ดีไม่ดี
<laughs> มีกระซิบนิดนึง
อีอีนี่เข้ามาใน
อ่ะ
map แล้ว
ค่ะ
เนี่ยขนาด map แรกๆอ่ะดูสิแบบโหเขาทำต้นไม้ละเอียดมากสวยมากเลยนะ
เฮ้ยภาพสวยมากจริงนะคะเกมนี้แบบ
ใช่ใช่
ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆเลยอ่ะ
นี่พาเรามารังแกน้องหมา
อืม
โธ่
ทั้งเกมอะ
น้องหมา
ทำไมใจรวย
ใจร้ายมาก
อ๋อนี่คือชนะแล้ว
ใช่
ก็คือด่านแรกๆมันอาจจะง่ายๆหน่อยอะไรอย่างงี้เนาะเออแสดงว่าการ
อือฮึ เนี่ย
up level ก็คือไม่ยากเลยนะคะ
ใช่
ค่ะพี่เอ๋แล้วอย่างผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งโหลดเกมนี้เข้ามาคะเรามีอะไรแจกเขาบ้างหรือเปล่า
โอ้ยเยอะแยะค่ะเยอะมากเยอะมากจนผู้เล่นเก่าอิจฉาเลยเนี่ยนี่เดี๋ยืวพามาดูอย่างเช่นเช็คชื่ออย่างเงี้ยเนี่ย
อ ม อ่า
เช็คชื่อ7 วันอ่ะรางวัลอันที่7อ่ะตัวเนี้ยพี่อยากได้มากรู้ไหมตอนพี่เล่นเองอ่ะพี่ตั้งใจเล่นตั้งเดือนนึงกว่าจะได้มาอันนี้เขาให้ฟรีๆเลยอ่ะโอ้ยอิจฉามาก
เฮ้ย แค่ login 7 วันต้องติดต่อกันไหมอะคะพี่เอ๋
ใช่ แค่เราอินครบ อืมไม่ต้องติดต่อกันก็ได้นะใช่ใช่
ไม่ต้องติดต่อกันด้วยเดี๋ยว อะไรจะดีขนาดนั้น
ใจดีมากอ่ะนี่แล้วอย่างตัวแรกเนี้ยเป็นตั๋วเลือกผู้กล้าใช่ไหมเขาให้มาฟรีๆมันก็จะไปอยู่ในกล่องจดหมาย
ใจดีมากนะ อืม อ๋อ
เนี่ยถ้าเรากดรับก็แบบเฮ้ยเลือกได้เลยอ่ะ
เลือกได้ด้วย เฮ้ยดีมากอ่ะ
ตาย
เขาแบบกดรับ 3S ใช่ไหมคะ
ใช่ไหม ยังไม่รับค่ะขอไปตัดสินใจก่อนว่าเลือกใครดีเราเลือกไม่ได้จริงๆโอเค
โอเค
นี่แล้วทีนี้ นอกจากนั้นน่ะยังมีภารกิจแบบเฉพาะ ID ใหม่ด้วยอ่ะ
อืม
ภารกิจเนี้ยยังแจกของไม่หนำใจไงมาแจกเพิ่มในภารกิจนี้นี่เข้ามาเนี่ย
เดี๋ยว ดากอนบัสเตอร์
ใช่ใช่ นางชนีเบลสโนก็จะมาอธิบายนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งสวัสดีจ้ามาแนะนำตัวเอง
ไม่ใช่ เฮ้
นี่นะสำหรับนักผจญภัยหน้าใหม่เราจะแจกดราก้อนบัตเตอร์ล่ะจ้ะ
ย อื ม
จ้ะเข้าใจละ
แล้วเขามีเงื่อนไขอะไรอะคะพี่เอ๋ในการแจก
อ๋อ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะให้ทำภารกิจทั้งหมด4อัน
อ๋
แล้วแบบทุกภารกิจอ่ะก็จะได้ของเป็น
อ
step step ไปใช่
อือหือ
แล้วแบบ พอภารกิจสุดท้ายอ่ะก็คือจะได้หุ่นมาเลยหนึ่งตัวคือแบบ
หึ มีความอิชแรงมาก
ใช่ใช่เป็น ตัวเทพเลยเอาตัวไหนนี่
นี่เราก็คือเลือกได้เลยใช่ไหมคะว่าเราจะตัวไหน
ใช่ไหมช้อปปิ้งโอ้ยสวยอ่ะอยากได้ทุกตัวเลยเอาตัวไหนดี
เฮ้ยเจ๋งอะ อืม จะดีเหรอ
พาลาดินแล้วกันเนี่ยเราแบบมาสายพาลาดินแล้วนี่ช้อปปิ้ง เนี่ยอันนี้ก็จะจบภารกิจแรกแล้วไม่ทันทำอะไรเลยง่ายมาก
อ๋อ เดี๋ยว การเลือกคือภารกิจนะคะจุดนี้
ใช่ใช่ เนี่ยพอกดรับรางวัลปุ๊บนี่มันก็จะส่งไปให้กล่องจดหมาย นางเบลมาอีกแล้วนางเบล นั่นไงอย่างที่บอกใช่ไหมใช่จ้ะ โอเคจ้ะจิ้มรัวเลย
เอาละสิ ใครที่สนใจนะคะทั้งเพื่อนๆที่ดาวน์โหลดเกม Dragon Blaze มาแล้วนะคะ หรือเพื่อนๆที่ได้ดูคลิปนี้ แล้วก็สนใจอยากจะดาวน์โหลดเกม Dragon Blaze นะคะ สามารถหยิบโทรศัพท์มือถือ
อืม
ทั้ง Android และ iOS นะคะ ดาวน์โหลดเกม Dragon Blaze Season 4 มาเล่นได้เลยค่ะ
นะคะ
รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่
นะแถมเกมนี้นะคะยังมี community ดีๆ สามารถเข้าไปดูได้ทั้งใน Facebook เพจหลักและ Facebook กลุ่มใช่ไหมคะพี่เอ๋ชื่อว่าอะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ Facebook กลุ่มนะคะจะชื่อ Dragon Blaze แล้วก็วงเล็บ Thailand นะคะ
วงเล็บ Thailand ด้วยนะคะ อย่าลืมเนาะและที่สำคัญเนี่ยฝาก
อืม
Channel Gamevil Thailand ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนกับมิตรรักแฟนเพลงทุกคนนะคะ ให้มา Subscribe ตรงนี้กันเยอะๆ เนาะสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่เอ๋มากๆ เลยนะคะ ที่มาช่วยรีวิวเกม Dragon Blaze ให้กับผู้เล่นใหม่ๆ ของเราเนาะและสำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรนั้น อย่าลืมติดตามได้ที่channel ของเราได้เลยค่ะ
ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย วู้